ไทยออกเสียงไม่เหมือนฝรั่ง อี พี สามสิบสี่ volleyball แบบ ยู เค เปลี่ยนเสียงวอแหวนเป็นฟอฟันสั่นคอ vol li ball เอาปลายลิ้นแตะเพดาน bowl เน้นพยางค์แรก volleyball แบบ ยู เอส เปลี่ยนเสียง bowl เป็น ball volleyball รถเข็น trolley tr tr troll แบบ ยู เค เน้นพยางค์แรก trolley แบบ ยู เอส เปลี่ยนคำว่า troll เป็น troll trolley ประเทศ country เราเน้นพยางค์หลังฝรั่งเน้นพยางค์แรก country เรื่องราว story เปลี่ยนเสียงรอเรือ เป็นเสียงประมาณลอลิงปนกับวอแหวนว่า re แบบ ยู เค story แบบ ยู เอส เปลี่ยนเสียงโตเป็นตอ story.